FC ของป้านาถส่งอะไรมาเนี่ยดูสิกล่องใหญ่นะคะ แต่เหรียญก็ตามนี้ค่ะ เขาใส่กล่องใหญ่เพราะด้วยความที่เหรียญนะคะเขา ใส่เมาส์มาค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เมาส์เรียบร้อยเลยนะคะ ดูเขาเก็บรักษาไว้ดีมากค่ะเขาก็เป็นคนรักเหรียญเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ ด้วยความที่ มีเยอะด้วยแล้วก็หลายๆอย่างหลายปัจจัยเนาะจำเป็นต้องขาย จำเป็นต้องขายจริงๆเขาไม่ได้อยากขายเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยดูหู เก็บไว้ดีมากเลยดูนะคะ ทุกคนดู อุ้ยอ๋อโอ้โหเกือบถึงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่ป้านาถไม่ชอบไม่อยากจะใช้มีด กรีด ต้องกรีดเบาๆค่ะ ถ้ากรีด หนักมือนะคะจะโดน เหรียญ อันนี้เขา34ค่ะทุกคน10 บาท34เขาทำแพ็คละ10ละ10มานะคะ เพื่อ ง่ายต่อการนับ เนี่ยดูดิ นะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบถ้า ยังไงที่โดนที่กรีดเมื่อกี้ โดนไหมเนาะน่าจะมีโดน เหรียญ10 บาทนะคะ10 บาทพ.ศ. 2534เห็นไหมคะเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วเขาทำความสะอาดแล้วอะค่ะเขาทำความสะอาดขัดล้างเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ไม่จำเป็นเขาไม่อยากขายอยู่แล้วนะคะคราวนี้นะด้วยเหตุอย่างที่บอกแหละ ถ้าใครนะคะต้องการส่งขายของให้ป้านาถนะคะ วิธีการและขั้นตอนง่ายๆเลยคือ ดูจากที่คลิปที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ว่าป้านาถรับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่จะบอกไว้ชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะ จะบอกไว้ในคลิปชัดเจนเลยว่า วิธีการส่งขายอย่างไรรับอะไรบ้างนะคะ